เอ้า ก็นี่เด้ของกูตัวนี้
บ่แม่น กระเป๋าข่อย มันอยู่ในกู ตัวข่อยกับกระเป๋าข่อยตัว
อุ้ย จะแม่นกูเปิดกูนายมึงเด้ ลูกเขยแต่ละองค์นี่แหม
ฮะ
ก็เงินกู กระเป๋ากู
กระเป๋า
มึงสิเฮ็ดจังได๋กูเดียวนี่แหม
กระเป๋าแม่ยังสิอยู่นำแม่ บ่ได้หรอก
มื้อนี้บ่มีจักการ
ฮะ
เตรียมแผนไว้เรียบร้อยแล้ว
ชัวร์ตัว
เออ เจ้าเอากระเป๋าอย่างเดียวเลย เจ้าสุดกระเป๋าแม่เฒ่าเลย
แบ่งกันเนอะ แบ่งกัน เฮาก็ไปร้านค้าหม่องเก่าเฮา
เราไปขายยางมามื้อวาน
อุ้ย ได้หลาย
ข่อยไปตรวจสอบมาแล้ว แต่ว่าบ่ฮู้ เราจะวางกระเป๋าไว้ที่กระเป๋าหนังเด้อ สีน้ำตาลเด้อ
สีน้ำตาล
แม่น
อันตัวละไพ่ประจำน่ะบ่
แม่นนั่นล่ะ
โอ้ย เดี๋ยว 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 ข่อย เจ้าเป็นคนเบิ่งวางแผนให้ข่อย เดี๋ยวข่อยสิกระเป๋านี่ข่อย
เออ แต่เฮาไปนำกันนั่นล่ะ แต่เฮาไปนำกันนั่นล่ะ ยามไปเอากระเป๋าก็ไปนำกัน
ไปที่
บ่ต้องห่วง ไป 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 ไปจอบเบิ่งก่อน เบิ่งลาดเลาอีกก่อน ไป
โอ๊ย กูคือมาปวดถ่ายแท้น้อบัดน้อ คือสิบ่มีผู้ใดดอกเนาะ อยู่นำหมู่นี้เนาะ อุ๊ย บ้านกูเด้อ บ่มีผู้ใดสิจังไห้ปานนั้นดอก อุ๊ย
ใส่ละลุง
อยู่นี่ละ
ใส่
นี่ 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 กระเป๋า กระเป๋าสีน้ำตาล
นี่บ่
เออ ไป จะพายเลย จะพายเลย
เจ้าเบิ่งดีๆ เด้
เออ ไป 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 จะพายเลย จะพายเลย พาย
เดี๋ยวข่อยจัดเอง
เออ ไป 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 ยัง ไป บ่มีไผมาแล้ว ไป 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 ไป
อ่ะ โอ้ย อยู่เฮือนกูแท้ๆ ไผมันสิมาเอากระเป๋ากูนี่ หึ หึ กูคือบ่เห็นผู้ใดมาป้วนเปี้ยนแถวนี่แหม
ไปกินกัน
โอ้ย กูจะมาอุกมาอังแท้น้อ เงินกู 4,000 5,000 อยู่หั่น กูขายยางเมื่อวานนี่แหม เฮ้ย กูก็เป็นคนสลาดใจปานนี้สิพายไปเข้าห้องน้ำนำก็บ่พาย จะมาสร้างสัวแท้บาดนี่ เพื่อสิหาได้ เพื่อสิขายได้ เพื่อสิเฮ็ดได้แต่ละเทื่อนี่ มันบ่แม่นธรรมดาเด้เงินนี่ มึงบักผากลูกเขยนั่นบ่ แหมมันจังให้อยู่บ่บักนั่นแหม คือกูส่องแล้วกูบ่เห็นมันพอเม็ดใด คือแม่นมันอยู่บ่
ไปลุง เฮาสิไปทางไหนล่ะ
เออ นี่แหละ
ไปแล้ว
เข้าป่าไป
ไป ฮะ
เสียงมาแล้ว
เฮ้ย
เสียงมาแล้ว
ไปทางไหนล่ะ ทางไหนล่ะ ขึ้นเข้ามา โอ้ย ตาย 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 เอาสุนัขไป สุนัขไป เอา สุนัขไป
ฮะ แม่นหยังก่อหมู่สูแหม ฮะ
ฮะ
มึงขึ้นไปเฮ็ดหยังนั่น กระเป๋ากูนะ มึงนี่เอาไปใส่
เก็บออกมาเลย เก็บออกมา
มึงเอามาหยังกระเป๋ากูนั่นแหม
ฮะ
โอ้ พวกหมู่สูนี่จะแม่นจังไห้คักเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ มันเฮ็ดจังใดก็เดียวนี่แหม สมองนั่น
โอ้ย เมี้ยนบ่ดี แม่เมี้ยนบ่ดี
โอ้ย มึงสิทนเอาบ่ คันแบบนี้ฟังไว้ซื่อๆ ก็ว่าเมี้ยนบ่ดีแหม
กระเป๋าเจ้าก็สิอยู่นำเจ้าตัวละแม่
เอ้า ก็นี่เด้ของกูตัวนี้
บ่แม่นกระเป๋า